ค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้าซึ่งวันนี้เนี่ยหญิงจะพามาชมกับกองทัพ Isuzu นั่นเองนะคะก็จะมีทางรุ่น Isuzu Mu-X และ Isuzu Mu เซเว่น นะคะราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสน บาทเลยนะคะคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันว่ารถจะสวยขนาดไหนนะคะเรามาชมคันแรกกันเลยนะคะคันแรกเนี่ยเป็นสีขาวยอดนิยมคันนี้เป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะคะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เนี่ยเป็น Blue Power แล้วนะคะและคันนี้นะคะเป็นโฉม Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด และถ้าคุณลูกค้าเห็นจากกระจังด้านหน้านะคะจะสังเกตเห็นเลยว่าคันนี้นะคะเขามีแต่งเพิ่มมานะคะชุดแต่งรอบคันนะคะชุดแต่งรอบคันเลยสวยมากๆนะคะคันนี้เป็นโฉม Minor Change ก็คือตัวที่หญิงแจ้งว่าเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด เนาะไฟ Daylight ก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วนะคะอ่าถัดมาค่ะคันนี้เนี่ยนอกจากชุดแต่งหล่อๆนะคะคุณลูกค้าที่ซื้อคันนี้ไปนะคะใช้ได้ยาวเลยได้ยางอย่างดีนะคะเป็นยาง Bridgestone นะคะและเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะคุณลูกค้านี่เลยค่ะ สภาพดอกยางนี่คือยังกริบอยู่เลยเพราะว่ายางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะคะถัดมาด้านข้างเห็นไหมคะเขาจะมีชุดแต่งมาทั้งหมดเลยนะคะทั้งกาบตรงนี้เนาะและทั้งในส่วนที่ตัวหุ้มบันไดตรงนี้ด้วยนะคะชุดแต่งต้องเรียกว่าหล่อมากนะคะแล้วก็ตรงมือตรงนี้นะคะมือเปิดประตูเนี่ยก็จะใส่เป็นโครเมียมกันรอยมาแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาชมภายในกันเนาะวันนี้เราดูกันหลายคันนะคะก็อาจจะไปไวนิดนึงนะคะส่วนท่านไหนสนใจคันไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเนาะ เดี๋ยวหญิงจะสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังก่อนตอนนี้ก็คือสตาร์ทเสียงเครื่องแล้วนะคะคันนี้เนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะคะพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะหนังที่พวงมาลัยเนี่ยสภาพกริบมากค่ะคุณลูกค้าคันนี้ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นท็อปนะคะนี่เลยค่ะออปชันของตัวภายในเนี่ยเขาก็จะมาครบหมดแล้วนะคะออปชันตัวภายในจะมาครบหมดแล้วนะคะเลขไมล์เนี่ยใช้ไปเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะคันนี้เป็นรุ่นท็อปออปชั่นแบบว่าจัดเต็มมากนะคะตัวกระจกมองด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกล้องบันทึกการเดินทางให้หมดแล้วนะคะคุณลูกค้า
ให้เฉพาะรุ่นท็อป
ให้เฉพาะรุ่นท็อปอย่างเดียวเลยนะคะภายในเนี่ยเป็นหนังนะคะตรงนี้เป็นหนังนะคะหนังสีดำแล้วก็เพิ่มความหรูหราด้วยลายไม้ตรงนี้นะคะแล้วก็คาดด้วยสีครีมแบบนี้เนาะภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังสีครีมและที่สำคัญนะคะออปชั่นของทางร้านเราเนี่ยก็คืออย่างที่หญิงแจ้งว่าร้านเราเนี่ยรับประกันในเรื่องของตัวถังชนหนักพลิกคว่ำเลขไมล์แท้ให้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวเอกสารของรถเนี่ยมีให้ครบหมดนะคะสมุดคู่มือการรับประกันการเช็คระยะเนี่ยก็คือมีให้ครบหมดเลยนะคะนี่เลยครบจัดเต็มมากๆอ่า งั้นเดี๋ยวหญิงขออนุญาตพาดูตอนหลังนิดนึงนะคะ คันนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมด้วยของจอกลางมาหมดแล้วนะคะ ก็เพราะว่า Isuzu Mu-X เนี่ยเขาจะให้มาทั้งจอหน้าและจอกลางเนาะ เดี๋ยวหญิงพาวนอีกหนึ่งรอบและเราจะไปชมคันถัดไปกันนะคะ นี่เลยสภาพกริบมากค่ะ อ่า คันนี้นะคะ ชุดแต่งมาแบบว่าครบจัดเต็มมากเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีชุดแต่งมาครบหมดแล้วนะคะ แล้วคันนี้เองเนี่ยก็จะเป็นในรุ่นในเรื่องของตัวรุ่นปี หกสิบ ปีด้วยนั่นเองนะคะ คุณลูกค้า อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวพาชมด้านนี้ก่อนนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะ ได้เป็นตัวโฉม Minor Change นะคะ รถใช้น้อยใช้ไปเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้น มีประวัติเช็คศูนย์ตลอด ได้ชุดแต่งครบๆแบบนี้นะคะ คันนี้เนี่ยราคาปกติอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมาจัดราคาพิเศษให้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยจัดราคาเหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ราคาพิเศษนี้นะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ และก็จะผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ และก็คันนี้นะคะสามารถผ่อนได้ยาวสุด แปดสิบสี่ งวดนั่นเองนะคะ อ่า คันถัดไปนะคะ คุณลูกค้า เมื่อสักครู่นี้ชมเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ไปแล้วนะคะ คราวนี้สายเดินทางไกลหรือสายแบบว่าอยากขับซิ่งมากๆนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลย คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ สามพัน รุ่นท็อปปี สองพันสิบเจ็ด เป็นเครื่องยนต์ Blue Power เหมือนกัน เป็นตัวโฉม Minor Change เหมือนกันนะคะ ได้เป็นรถสีดำคมเข้มแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เป็นรถติดสีเดิม รถใช้น้อยเหมือนกันนะคะ ใช้ไปเพียงแค่ แปดหมื่น กิโลนะคะ คันนี้ได้ยางใหม่เหมือนกันนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ดอกยางนี่คือแบบว่าอยู่ครบ ดอกยางนี่แบบ ตรงนี้นะคะ หนวดต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่หมดเลยนะ เป็นยางใหม่นะคะ คุณลูกค้า ใครได้ไปเนี่ยก็คือใช้ยาวเลยนะคะ คิ้วกันสาดเนี่ยก็มาให้ครบหมดแล้วเนาะ ช่วงนี้ฝนตกเนี่ยเราอาจจะยังอยากได้คิ้วกันสาดกันเนาะ อ่า ถัดมานะคะ เดี๋ยวชมภายในเล็กน้อย ภายในเนี่ยไม่ช้ำเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้า ภายในเนี่ยไม่ช้ำเหมือนกันเลยนะ รุ่นท็อปเป็นเบาะไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะ ตัวพวงมาลัยเองเนี่ยไม่มีรอยช้ำเลยนะ ไม่มีรอยแบบขาดหรือแบบ เห็นไหมคะ ตัวเบาะตัวพวงมาลัยเนี่ยหนังแบบนิ่มนิ่มแบบ คือหนังยังใหม่อยู่มากนะคะ ออปชั่นภายในเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวท็อปนะคะ นี่เลยคันนี้เป็น สามพัน รุ่นท็อปนั่นเองนะคะ เป็น สามพัน รุ่นท็อปนะคะ ออปชั่นมาครบหมดแล้วนะอ่ะเมื่อสักครู่คือรุ่นเนี้ยเขาจะมีกล้องถอยหลังมาให้ครบทุกคันนะ แต่ว่ามาคันเมื่อสักครู่นี้หญิงไม่ได้พาชมเนาะ ตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแอร์อัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ สามารถปรับเป็นออโต้ก็ได้ หรือปรับอุณหภูมิแยกได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี push start นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันนะ คันนี้เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ สภาพเนี่ยต้องเรียกว่าป้ายแดงได้เลยเนาะ นี่เลยก็ออปชั่นครบนะคะ นี่เลยรุ่นท็อปก็จะมีแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีจอกลางเหมือนกับคันเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ นี่เลยกล้องบันทึกการเดินทาง และคันนี้นะคะก็พลาดไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะคุณลูกค้าคันนี้เองเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของเอกสารเข้าศูนย์มาให้เหมือนกันนะ ซื้อรถที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองคันนี้ของทุกคันเนี่ยเรารับประกันเรื่องของตัวถังชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแล้วก็เลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ คันนี้ก็มีเอกสารครบเหมือนกันเห็นไหมคะ มีครบหมดทุกอย่างเลย มีประวัติเข้าศูนย์ให้นะคะ นี่เลย ใครสนใจคันไหนเนี่ย inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยหญิงอาจจะไปไวเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราพาวนอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะไปชมคันถัดไปนะคะ อ่าคันนี้เป็นสีดำนะคะ รถติดสีเดิมเลย เป็นรถติดสีเดิมนะคะ ด้านท้ายก็จะสวยแบบนี้เลย คันนี้เป็นรุ่น หกสิบ ปีเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เป็นรุ่น หกสิบ ปีเหมือนกันนะคะ นี่เลยสภาพกิบกิบเครื่อง สามพัน นะคะ เป็นตัวโฉม Minor Change แล้วด้วยนะคะ นี่เลย สภาพสวยมาก อ่า คราวนี้นะคะก็มาถึงในส่วนของราคาพิเศษอีกเช่นเดิมนะคะ คันนี้เนี่ยราคาปกตินะคะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ แต่ว่าวันนี้จัดโปรโมชั่นเหมือนกัน คันนี้นะคะ จัดโปรเหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ่อนได้ยาวสุดเนี่ย แปดสิบสี่ งวดนะคะ ซึ่งสองคันนี้ผ่านไปแล้วเป็นราคาเดียวกันนะคะ ใครชอบออปชั่นรุ่นไหนเลือกได้เลยนะคะ ยังไม่หมดค่ะ เรายังมีให้คุณลูกค้าเลือกเพิ่มเติมนะคะ ถัดมาสำหรับคนที่ชอบรถที่สีดูแลรักษาง่ายๆนะคะ ไม่แบบว่าไม่ค่อยมีริ้วรอย บางทีเราล้างมั่งไม่ล้างมั่งสีก็ยังคงความสดใหม่แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะก็คือเป็นสีอมตะของเรานั่นเองนะคะ ก็คือเป็นสีนี้เลยเนาะนี่เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นตัวโฉม Minor Change แล้วเช่นกันนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง พันเก้าร้อย ซีซีนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะคะ อ่า คันนี้เองเนี่ย นี่เลยนะคะ คันนี้เลยให้ดูภายในก่อนนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ กิฟมากค่ะ คันนี้เนี่ยรถใช้ไปเพียงแค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึง คันนี้เนี่ยเขามีล็อกเบรกล็อกคลัตช์มาแล้วด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย คันนี้มีมาให้แล้วนะคะ นี่เลย เอาไปก็คือใช้งานได้เลย อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมกันนะคะ แล้วเราก็มาดูเลขไมล์พร้อมกัน คันนี้เนี่ยอย่างที่หญิงแจ้งนะ คันนี้เนี่ยเลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ออปชั่นเป็นรุ่นท็อปทุกคันเลยนะคะ รุ่นท็อปเนี่ยกุญแจอยู่ในระยะก็คือสามารถกดสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยนะ คันนี้เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ หกหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ ตะเข็บเดิมทั้งคัน นี่เลย แอบหยิบให้ดูนิดนึง คันนี้ก็เอกสารครบเช่นกันนะคะ เอกสารที่มาจากตอนป้ายแดงเนี่ยครบหมดเลย ออปชั่นภายในตัวท็อปเหมือนกันนะคะ มีกล้องเหมือนกัน แอร์อัตโนมัติเหมือนกันนะคะ หน้าจอเหมือนกัน มีระบบนำทาง มีระบบกล้องถอยหลัง มีให้ครบหมดเลยนะคะ จอหน้าจอกลางครบหมดทุกอย่างนะคะ อ่า นี่นะคะ แล้วคันนี้ก็มาพร้อมจอกลางนี่เลย มาครบหมดเลย สภาพภายในกริบมากนะคะ แล้วก็ book service ก็มาแบบว่าครบหมดนะคะ เอกสารของทางป้ายแดงเนี่ยครบทั้งหมดนะ หญิงอาจจะหยิบไม่หมดนะคะ นี่เลยทั้งเล่มแบบนี้นะคะ ครบทุกอย่างนะคะ กุญแจก็มาครบหมดเลย นี่เลย คราวนี้เรามาฟังในส่วนของราคาพิเศษกันมั่งนะคะ
มีแถมน้ำมันเครื่อง
อ่า แล้วคันนี้นะคะ คันนี้เนี่ยหญิงแถมเพิ่มเติมให้นะ ก็คือคันนี้หญิงแถมพิเศษไปเลย ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยนต์ให้เลยนะคะ จากศูนย์เนี่ย หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ คันนี้แถมเพิ่มให้นะคะ ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เลยนะคะ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ รถสภาพสีแบบนี้นะคะ ดูแลรักษาง่ายๆกับสีบรอนซ์เงินของเรานะคะ เป็นรุ่น หกสิบ ปีเช่นกันนะคะ คันนี้ตะเข็บเดิมทั้งคันนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลย มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ คุณลูกค้า คราวนี้มาส่วนถึงในส่วนของราคากันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ ราคาปกติของเรานะคะ อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้มาจัดโปรราคาเดียวกันเลยนะคะ ราคาเหลือเพียงแค่ แปดแส ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ต้นๆเท่านั้น ผ่อนได้ยาวสุด แปดสิบสี่ งวด ตอนนี้เรามีออปชั่นราคาเดียวทั้ง สาม คันแล้วนะคะว่า ชอบออปชั่นตัวไหนชอบรุ่นไหน ใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะคะ ราคาเดียวกัน ยังไม่จบเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า อันนี้คือราคาพิเศษ สาม คันไปแล้วนะคะ คันถัดมาเนี่ยหญิงภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้หญิงจัดโปรแบบพิเศษมากจริงๆ ก็คือเป็นราคาเดียวกันนะคะ แต่ว่าคันนี้ต้องบอกว่าออปชั่นแบบมาครบจัดเต็มมาก เพราะว่าคันนี้เองเนี่ยเป็น สามพัน ออโต้ โฟร์วิว นะคะ แล้วก็เป็นตัวรุ่นท็อปเลยนะ คันนี้ต้องบอกว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มมากๆนะคะ คันนี้เองนะคะ เป็นตัวปีรุ่น หกสิบ ปีเหมือนกันนะคะ นี่เลยสีดำคมเข้มดุดันแบบนี้เลยนะคะ คันนี้จัดโปรพิเศษพิเศษมากๆจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูส่วนของตัวด้านหน้าเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมด้านในกันนะ ก็คือคันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าคันนี้เป็นตัวโฉม Minor Change เหมือนกันนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ คุณลูกค้า คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด เครื่อง สามพัน ออโต้ โฟร์วิว นะคะ เครื่อง สามพัน ออโต้ โฟร์วิว ออกป้ายแดงเนี่ยราคาแพงสุดเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยราคาเดียวโปรโมชั่นพิเศษไปเลยนะคะ สีแบบนี้เลยนะคะ สีดำ เอาไปเนี่ยคือเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ รถมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ เป็นออปชั่นตัวท็อปหมดเลยนะ อ่าเดี๋ยวหญิงจะขึ้นด้านบนให้นะคะ คันนี้มีประวัติเช็คศูนย์หมดนะคะ คันนี้มีประวัติเช็คศูนย์หมดเลยนะคะ คันนี้เนี่ยมีตัวล็อกเบรกล็อกคลัตช์มาให้แล้วด้วยนะคะ นี่เลยอะค่ะ อ่า คันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ประมาณแสนกว่าโลนะคะ เลขไมล์อยู่แสนกว่าโลนะคะ ออปชั่นตัวท็อปหมดเลยนะ มีแบบว่าครบทุกอย่างเลยนะคะ มีครบทุกอย่างเลยนะคะ อ่า ก็คือมีทั้งกล้องบันทึกการเดินทาง มี navigator นะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังนะคะ แอร์เป็นอัตโนมัติ มี Engine Start มีอะไรให้ครบหมดเลยและที่สำคัญ มีประวัติเช็คศูนย์เหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้า อ่า เกือบลืมค่ะ เกือบลืมคันนี้นะคะ เป็นขับ สี่ด้วยนี่ คุ้มมากๆค่ะ คันนี้นี่ใครหาอยู่คุ้มมากๆนะคะ โฟร์ High โฟร์ Low สามารถปรับเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เอกสารของทางป้ายแดงเนี่ยมีให้ครบหมดทุกอย่างนะคะ Book Service นี่ตัวรีโมทเองก็มาครบหมดนะคะ คันนี้มีจอหน้าจอกลางหมดเลยนะ Book Service มาครบแบบนี้เลยนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปดูแลรักษาต่อได้ง่ายๆเลยนะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ นี่เลยค่ะ อ่ คันนี้นะคะคุณลูกค้าราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนกับ เก้าพัน บาทนะคะ วันนี้เนี่ย หญิงใจดีมาก ใจดีสุดๆเลย ใครสนใจคันนี้รีบเข้ามาจับจองเลยนะคะ คันนี้เนี่ยหญิงเน็ตราคาเดียวกันเหมือนเหมือนกับสามคันเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ก็คือคันนี้จัดโปรเหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณลูกค้า ราคาเดียวไปเลย พิเศษสำหรับคุณลูกค้าหญิงเลยนะคะ คันนี้ก็จะผ่อนเรทเดียวกับสามคันเมื่อสักครู่นี้เลยนะ ก็คือจะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ่อนได้ยาวสุดก็คือ แปดสิบสี่ งวดนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ ใครหารุ่นนี้อยู่นี่ต้องบอกว่าจัดเต็มมากนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะหญิงมี Isuzu Mu-X ราคาเดียวกันเลย ให้เลือกถึง สี่ คัน สี่ ออปชันนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อน ใครจับจองก่อนได้ก่อนนะคะ ลูกค้าออนไลน์สามารถมัดจำได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะคะ และเรามีบริการส่งมอบรถให้ถึงที่บ้านเช่นกันนะคะ ท่านไหนสนใจเนี่ยจิ้มได้เลย เดี๋ยวหญิงส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้เลยนะคะอ่าคันถัดมานะคะ คุณลูกค้า คันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นตัว The Iconic นั่นเอง เป็นรุ่นที่หลายๆท่านตามหานะคะ แล้วก็เรียกร้องกันมากนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่อง สามพัน นะคะ เครื่อง สามพัน รุ่นท็อปนะคะ เป็นโฉม The Iconic เนอะ ก็คือคันนี้เขาจะมีชุดแต่งมาเป็นชุดแต่งของ The Iconic นะคะ ก็คือเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า เนอะ นี่เลย ได้สภาพหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในเนี่ยเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วเนอะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะ เดี๋ยวหญิงจะเทียบแม็กให้ดูนิดนึงเนาะ ก็คือแม็กตัว The Iconic เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่ามีสีเงินใช่ไหมคะ มีสีเงินแล้วก็รมดำแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็น The Iconic เดี๋ยวหญิงขออนุญาตแพนกล้องไปตัวก่อน The Iconic นะคะ ก็คือคันนี้เนี่ยลายแม็กมันจะเป็นเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเขาจะไม่มีรมดำแบบนี้นะคะ ตัวนี้ยังไม่ใช่ The Iconic เนาะ อ่า แล้วก็เห็นไหมคะ ชุดแต่งคิ้วอะไรเงี้ยเขาจะไม่ได้มีใส่มาเพิ่มนะคะ แล้วก็ตัวหน้ากระจังเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีแต่งมาเพิ่มนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอแพนกล้องมาที่คันนี้อีกเล็กน้อยนะคะ คันนี้ก็คือ The Iconic ของเรานะคะ ก็คือเขาจะมีแต่งตัวชุดแต่งมาให้เพิ่ม แล้วก็มีซุ้มล้อมีอะไรเงี้ยเนี่ยพวกเนี้ยนะคะ ก็คือจะมีแต่งมาเพิ่มเป็นตัดดำแบบนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่าใครหารุ่นนี้อยู่คุ้มมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นคาดดำนะคะ แม็กก็จะเป็นลายรมดำนั่นเอง นี่สภาพแบบว่าสวยกริบนะคะ คันนี้สภาพสวยกริบ สภาพเนี่ยต้องบอกว่าป้ายแดงได้เลยเพราะว่าใช้ไปเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นคุณลูกค้า ภายในเนี่ยกลิ่นแบบหืมกลิ่นใหม่เลยอ่ะกลิ่นรถใหม่เลยอ่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำเนาะมาพร้อมด้วย Engine Start เหมือนกัน ออปชั่นรุ่นท็อปเหมือนกันเลยนี่ แล้วก็อ่ากระโปรงบังเล็กน้อย คันนี้นะคะเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันเนาะออปชั่นตัวท็อปเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวขอเปิดภายในให้ดูนะคะ นี่ออปชั่นมาครบหมดเลยเห็นไหมคะมี navigator มีกล้องถอยหลังมีอะไรให้ครบหมดเลยนะคะแล้วก็มีกล้องบันทึกการเดินทางมีครบทุกอย่างเลยเพราะว่าคันนี้เขาเป็นรุ่นท็อปนั่นเองรุ่นท็อปเครื่อง สามพัน เท่านั้นยังไม่พอค่ะคุณลูกค้าอันนี้เรามาเพิ่มความใหม่ด้วยนี่เลยเจ้าของเดิมยังไม่ได้แกะออกนะคะคิดดูว่าใหม่ขนาดไหนนะคะสองด้านเลยนะคะนี่เลยมาเพิ่มความใหม่นะคะ อ่าแล้วก็ อันนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะเลขไมล์ของเราเลขไมล์ของเราอยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นคุณลูกค้าแบบนี้ไม่เรียกว่าน้องๆป้ายแดงไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงเนาะเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะนี่เลยเอกสารของ ที่มาจากตอนป้ายแดงเนี่ยครบหมดเลยนะคะเอกสารมาครบหมดเลยนะคะ book service ก็มาครบหมดเลยนะคะซื้อรถกับที่ร้านเราปลอดภัยหายห่วงนะคะเรารับประกันเรื่องตัวถังชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเลขไมล์นะคะเรามีประวัติเข้าศูนย์ให้ทุกคันเลยนะเห็นไหมคะตอนนี้ที่หญิงพาชมทุกคันเนี่ยทุกคันจะมี book service หมดเลยนะ เราขายไมล์แท้นะคะคุณลูกค้านี่เลยรีโมทอะไรเนี่ยก็คือมาครบหมดเลยนะคะนี่ ซื้อรถที่ร้านเรานะถึงแม้ว่าคุณลูกค้าบอกว่าดูรถไม่เป็นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่า ร้านเราเนี่ยมีคติที่ว่าเราไม่มีการย้อมแมวนะคะคุณลูกค้าเราไม่ย้อมแมวขายนะคือเราขายไมล์แท้ รถเช็คศูนย์นะคะนี่เลย สภาพภายในกริบมากนะคะ เบาะสีดำดูแลรักษาง่ายแล้วก็กลิ่นตัวรถเองเนี่ยก็ยังแบบใหม่ๆนะคะมีจอกลางมาด้วยนี่เลย มีจอกลางมาด้วยนี่นะคะออปชั่นมาครบเลยนะคะ อ่า เบาะด้านหลังเนี่ยไม่ยับเลยนะคุณลูกค้าเบาะด้านหลังไม่ยับเลยนะสีดำพอเป็นภายในสีดำเนี่ยมันก็จะดูมีความคมเข้มในอีกระดับหนึ่งเนาะ ดูแลรักษาง่ายนะคะอ่า คราวนี้นะคะเราก็มาเดินวนกันสักหนึ่งรอบก่อนที่เราจะมาฟังราคาพิเศษกันนะคะเดี๋ยวหญิงจะพาชมรถรอบคันก่อนหนึ่งรอบนะคะนี่เลย สภาพสวยแบบนี้เลยนะคะนี่เลยรถใช้ไปเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นคุณลูกค้ารถใช้ไปเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะคิ้วกันศาสตร์อะไรเนี่ยก็มาครบหมดแล้วนะคะคราวนี้เนี่ยหลังจากที่เราชมรถกันไปแล้วมาถึงราคาพิเศษกันบ้างดีกว่านะคะคันนี้นะคะราคาปกติเนี่ยหญิงตั้งอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแต่ว่าวันนี้พิเศษมากสำหรับคุณลูกค้าหญิงนะคะวันนี้จัดโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ เก้าแสนหนึ่ หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า ซึ่งราคานี้นะคะ คุณลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะเราก็จะผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะเราก็จะผ่อนได้ยาวสุด แปดสิบสี่ งวดนั่นเองนะคะ นี่เลยเราชมพี่ๆ MU-X กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวถัดไปเนี่ยหญิงจะพาไปชม Isuzu Mu เซเว่น สภาพแบบว่าน้องๆป้ายแดงกันไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถจะสวยขนาดไหนเนาะตอนนี้เนี่ยหญิงพาชมทุกคันนะคะ ก็คือสี่คันเนี่ย ขออนุญาตแพนกล้องนิดนึงสี่คันเนี่ยเป็นราคาเดียวกันเลยเนาะแล้วคุณลูกค้าชอบคันไหนเนี่ยเลือกก่อนมัดจำก่อนจับจองก่อนได้เลยนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ทุกคันนะคะ และถ้าใครอยากได้รุ่นใหม่ไปกว่านั้นก็คือแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นโฉม The Iconic ปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ นี่เลย สภาพสวยกริบนะคะ ใครสนใจรุ่นไหนสามารถ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวหญิงจะส่งรายละเอียดเพิ่มให้นะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะ ก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราได้เช่นเดิมนะคะ อ่าคราวนี้นะคะก็มาถึงน้องเล็กของเราบ้างนะคะ น้องเล็กของเราในวันนี้เนี่ยเป็น Isuzu Mu เซเว่น นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน รุ่นท็อปนะคะ เป็นตัว Primo Super Platinum นะคะ เป็นปี สองพันสิบ นั่นเอง คันนี้เนี่ยรถใช้ไปเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นรถคุณหมอนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลย นี่เลยนะคะ สภาพกริบมากแล้วก็มีชุดแต่งมานะคะ มีชุดแต่งมารอบคันเลยนะคะ มีชุดแต่งมารอบคันเลยนะคะ และคันนี้เองเนี่ยได้เป็นตัวยางใหม่ด้วยนะ ได้เป็นยางมิชลินเลยนะคะ ยางมิชลินอย่างดีเลยนะคะ อ่า ดอกยางเนี่ยคือแบบแน่นๆมากนะคะ คันนี้ติดสีเดิมเลยนะคุณลูกค้า คันนี้ติดสีเดิมเลยนะคะ สีเนี่ยแบบหืมมีความเงา มีความแบบ เขาเรียกว่าไงอะมีความสด คันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นสีขาวมุกเนาะ อ่า เราชมภายนอกกันไปแล้ว เดี๋ยวมาชมภายในกันบ้างดีกว่านะคะ อ่า คันนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้ดูเก่าเลยนะ คือต้องบอกว่าสภาพที่คุณหมอดูแลรักษามาเนี่ย คือสภาพใหม่มากเลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวหญิงสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟัง อ่า นี่เลยค่ะ ภายในเนี่ยอยากให้กล้องแบบแพนมาใกล้ๆมากเลยค่ะ เพราะว่าอยากให้ดูว่า รถปี สองพันสิบ นะคะ แต่ดูพวงมาลัยสิคะคุณลูกค้า ดูพวงมาลัยสิ พวงมาลัยแบบไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยแบบ ปกติถ้าใช้งานเยอะๆมันจะเป็นรอยเหมือนเป็นรอยขาด เป็นรอยริ้วอะไรเงี้ยเนาะ แต่นี้พวงมาลัยแบบไม่ช้ำเลย แล้วก็แอบแอบขยับไปที่เลขไมล์เล็กน้อยนะคะ คันนี้เนี่ยเลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลย นี่เอกสารเห็นไหมคะ เอกสารที่มาจากการเช็คศูนย์ คันนี้เช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะ คันนี้เช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะ อ่าแล้วก็นี่นะคะ อันนี้เป็นใบเข้าศูนย์นะ เข้าศูนย์ครั้งถัดไปเนี่ยก็คือรอบที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน นั่นเอง ซึ่งเราก็ใช้ไปได้อีกประมาณหมื่นโลได้เลยเนาะ แล้วก็จออันนี้นะคะก็คือใส่อย่างดีมา ตัวจอตัวนี้แต่งมาเพิ่มนะคะ จอแต่งมาเพิ่มนะคะ นี่เลย เป็นจอ Kenwood ของแท้ ภาพแบบว่าชัดมากนะคะ คันนี้ภาพแบบว่าชัดมากนะคะ นี่เลยอะค่ะ คืออยากให้มาเห็นหน้าจอมากว่า คือหน้าจอแบบชัดมาก สวยมากจริงๆนะคะ อ่า แล้วคันนี้เองเนี่ย คือมีกล้องถอยหลังมาให้แล้วด้วยนะคะ คุณลูกค้า มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วด้วยนะคะ คิดดูเหอะ คือเป็นรถปี สองพันสิบ นะคะ แต่เจ้าของคนเดิมเนี่ยเขาดูแลดีขนาดไหน ขนาดพลาสติกตัวม่านเนี่ยเขายังไม่ลอกออกเลยนะคะ เราไม่ใช่แบบว่าขาดหลุดลุ่ยนะ คือสภาพเหมือนตอนป้ายแดงเลยอะ เห็นไหมคะ คือแบบตรงขอบๆเนี่ยยังอยู่แบบอยู่ดีมาก แล้วภายนงภายในเนี่ยคือสะอาดมากค่ะ แล้วก็มีจอหน้าไม่พอนะคะ คันนี้มีจอกลางให้ด้วยนะ คือเอาไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ใช้งานต่อได้เลย เสียงเสริงภายในตัวรถเนี่ยคือแบบดีมากจริงๆนะคะ รถติดสีเดิมสภาพกิ๊บๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาวนวนรถหนึ่งรอบนะคะ นี่เลยคิ้วกันศาสตร์อะไรก็มาครบหมดแล้วนะคะ รถเช็คศูนย์ตลอดนะคะ มือเดียวป้ายแดง รถติดสีเดิม สวยๆแบบนี้นะคะ มีคันเดียวนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ นี่เลย สวยมากจริงๆ อยากให้มาชมนะคะ อยากให้มาชม อยากให้มาลองทดลองขับนะคะ คันนี้นี่ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ อ่า คราวนี้นะคะ เราก็มาถึงในส่วนของราคาพิเศษกันบ้างนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะ หญิงจัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ซึ่งราคานี้นะคะ สามารถใช้เงินออกรถ สามารถใช้เงินดาวน์นะคะ อยู่ที่ประมาณคร่าวๆ สามหมื่นเก้าพัน เนาะ แต่ว่าถ้าเราดาวน์เพิ่มเนี่ย เราก็จะผ่อนลดลงนะคะ แล้วก็ผ่อนที่ หกสิบ งวดเนี่ยคร่าวๆก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นๆเนาะ ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆนะคะ ก็จะได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้เนี่ยหญิงก็พาชมทั้ง Isuzu Mu-X และ Isuzu Mu เซเว่น จบไปแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจดโปรโมชั่นหลายคันเลยนะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนอยากได้คันไหนเป็นพิเศษเนี่ย ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามหญิงเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกลงมาดูนะคะ เดี๋ยวหญิงก็จะส่งตัวคลิปของรถคันที่พี่สนใจเข้าไปให้ดูเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วเราเองเนี่ยก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้าน มีบริการจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของการเดินทางเลยนะคะ อยู่ที่ไหนส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเช่นเดิมนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะ ต้องที่นี่นะคะร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้นะคะ หากชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้นะคะ หรือกำลังหารถยนต์สวยๆแบบนี้ใช้งานนะคะ ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะ กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ อย่าลืมนะอยู่ที่ไหนก็ซื้อรถได้ง่ายๆกับที่ร้านเรานะคะ วันนี้หญิงไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย